สวัสดีครับคินฮอหลายเด้อค่ะวันนี้จะพาไปเที่ยวโซนอีสานกันเด้อสถานที่แห่งนี้มีชื่อว่าวิหารทวารวดีเป็นซากวิหารที่มีพระพุทธรูปขนาดใหญ่เป็นประธานสร้างขึ้นเพื่อสะท้อนว่าสมัยต้นประวัติศาสตร์ของไทยราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง มีอาณาจักรโบราณคือรัฐทวารวดีที่สันนิษฐานว่ามีศูนย์กลางอยู่นครปฐมแล้วแผ่ขยายมาจนถึงเขตภาคอีสานครับประวัติความเป็นมาวิหารทวารวดีเป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนาในสมัยทวารวดีเป็นต้นกำเนิดของพุทธศิลป์ในประเทศไทยส่วนใหญ่สร้างขึ้นในพุทธศาสนานิกายเถรวาทที่รับวัฒนธรรมอินเดียมาปรับใช้และสร้างรูปแบบของตนเองการก่อสร้างวิหารนิยมใช้อิฐและดินเป็นวัสดุพบหลักฐานการก่อสร้างวิหารขนาดใหญ่นี้ในหลายพื้นที่เช่นวัดพระเมรุและเจดีย์จุลปโทนจังหวัดนครปฐมและโบราณสถานอู่ทองสุพรรณบุรีนั่นเองครับลักษณะทางสถาปัตยกรรมวิหารทวารวดีมักมีแผนผังและฐานเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่เสาก่ออิฐถือปูนขนาดใหญ่บางส่วนมีปูนปั้นประดับองค์พระประธานมีขนาดใหญ่ตั้งอยู่ภายในหรือด้านหน้าวิหารวัสดุก่อสร้างส่วนใหญ่เป็นอิฐในบริเวณเดียวกันเมืองโบราณได้สร้างวิหารพระเจ้าตาทิพย์และซุ้มประตูทวารวดีที่งดงามไว้ด้วยนะครับเป็นยังไงล่ะฟังเพลินกันเลยละสิอย่าลืมมาชมสถานที่จริงกันเยอะๆนะเพราะว่าวิหารหลังนี้มีแค่ที่นี่เท่านั้นนะโมไปก่อนเด้อจ้าเมืองโบราณสมุทรปราการเที่ยวไทยได้ในที่เดียว